3 ข้อควรรู้ในการดูแลฝ้า วันนี้นะคะเราจะมาแบ่งปัน เราต้องรู้อะไรบ้างก่อนการดูแลฝ้า หรือว่าระหว่างดูแลฝ้า หรือดูแลฝ้าไปแล้วไม่เห็นผล วันนี้ต้องรู้ค่ะ สิ่งเหล่านี้สำคัญในการดูแลฝ้านะคะ อย่างแรกคือต้องรู้สาเหตุของการเป็นฝ้า สาเหตุมีด้วยกันหลายอย่างมากๆ วันนี้คุณเป็นฝ้า คุณยังไม่รู้สาเหตุ มันก็จะดูแลกันไม่ตรงจุดสาเหตุเช่นอะไรบ้าง มาจากแสงแดดได้ด้วย ถ้าคุณทำงานกลางแจ้ง คุณทำงานเนี่ย ตากแดดบ่อยๆทั้งวัน ตากแดดจัดๆ ทำไร่ทำสวน หรือแม้แต่ทำงานที่ต้องออกไซต์งานนะคะ ตากแดดจัดมาก หรือแม้กระทั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ โดนแสง UV เหล่านี้อยู่เป็นประจำ คุณต้องรู้ว่าพวกนี้เป็นหนึ่งสาเหตุหลักๆเลยที่กระตุ้นฝ้าได้ นอกเหนือจากแสงแดดแล้ว ฮอร์โมนก็เช่นกัน ฮอร์โมนในที่นี้เช่น ผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ มีท้อง ฮอร์โมนเปลี่ยน ผู้หญิงวัยทอง คนที่กินยาเกี่ยวกับฮอร์โมน เช่น ยาคุมกำเนิด ยาฉีดคุมกำเนิด ยาเกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์ พวกนี้ส่งผลค่ะ ให้ฮอร์โมนระดับของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง ก็จะส่งผลกับฝ้าด้วย พอเรารู้สาเหตุก็จะดูแลได้ตรงจุด และอีกหนึ่งสาเหตุที่หลายคนเนี่ยพลาดไปเช่นกันคือ ไปใช้ครีมขาวใสที่ไม่ได้มาตรฐาน ไปกัดลอกหน้า จนหน้าบางผิวบาง ไวต่อแสง ออกไปเจอแดดปุ๊บ ทีนี้กลายเป็นฝ้าถาวร สาเหตุนี้ก็มีไม่น้อยเช่นกันสำหรับคนไทยที่เจอมา พอเราทราบสาเหตุจะได้มุ่งไปตรงจุดเลย ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมน แน่นอนถ้าคุณกินเรื่องของยาคุมกำเนิดอยู่ สามารถเปลี่ยนยาแจ้งคุณหมอได้ หรือว่าปรึกษาได้ หรือค่อยๆปรับฮอร์โมนของเราให้อยู่ในสมดุล ฝ้าที่มีก็จะดีขึ้น แต่ถ้าเรารู้เกี่ยวกับแสงแดดทีนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าต้องป้องกันยังไงไม่ให้แสงแดดมาโดนผิวมากเกินไป ถ้าเกิดมันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของครีมที่มีสาร แน่นอนก็ต้องเลี่ยงเลย ต่อไปนี้ห้ามใช้ ห้ามทำให้ผิวพัง ข้อที่2นะคะที่ควรจะรู้ก็คือเรื่องของว่าการทาครีมกันแดดคือสิ่งสำคัญมากๆ หลายคลิปเราจะเน้นย้ำเลยว่ากันแดดขาดไม่ได้นะ ต้องทาทุกวัน และต้องทาถูกปริมาณถูกวิธีด้วย ถ้าคุณทาผิดวิธี เช่น ไม่ได้ทาก่อนออกแดด ไม่เคยทาซ้ำเลย แน่นอนประสิทธิภาพการกันแดดมันไม่เต็มที่ค่ะ หรือทาผิดปริมาณ ทาน้อยเกินไปก็เท่ากับว่ามันปกป้องผิวไม่ได้ วิธีทาที่ถูกต้องสำคัญมากๆนะคะ คลิปนี้ขอย้ำอีกเช่นกัน ถ้าคุณทาครีมกันแดดชนิดครีม ต้องทาถึง2ข้อนิ้วแบบนี้ในตอนเช้า เกดก็จะแบ่งทาทีละครึ่งค่ะ แล้วก็ทาทับ2ชั้น ในระหว่างวันทุก 2-3 ชั่วโมงเราเติมได้ แล้วก็ทาครีมกันแดด เพราะว่าครีมกันแดดทุกยี่ห้อเลยนะคะ ไม่สามารถจะ เกาะอยู่กับผิวหรือว่าปกป้องผิวได้ยาวนานตลอดเช้าจรดเย็น เราก็ต้องมีการเติมทาซ้ำถ้าเราเนี่ยทำงานยิ่งอยู่กลางแจ้งออกไปทำเล่นกีฬาบ้างมีกิจกรรมหรือว่าจะต้องออกไปลุยกลางแจ้งไปเที่ยวทะเลอย่างนี้นะคะ ต้องทาซ้ำมันพลาดไม่ได้ค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้วแดดจัดๆตรงนั้นมาโดนผิว เราไม่มีเกราะคุ้มกันก็เสร็จเลยและข้อที่ 3 ที่คุณควรรู้นะคะ นั่นก็คือการที่เราปกป้องผิวลดฝ้าเนี่ยมันมีวิธีที่ปลอดภัยไร้สาร จะดูแลในเรื่องของการลดเม็ดสีเมลานินที่สาเหตุได้ ข้อนี้สำคัญมากๆ ถ้าคุณรู้คุณสามารถจะไปหาผลิตภัณฑ์เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยไร้สารมีสารสกัดธรรมชาติมากมายเลยที่ช่วยตรงนี้ได้ เช่นอะไรบ้าง เช่นสารสกัดจากชะเอมเทศนะคะ ชะเอมเทศตรงนี้ก็จะไปลดเรื่องของเอนไซม์ที่มันกระตุ้น เม็ดสีเมลานิน พอต้นตอถูกกระตุ้นให้มันลดลงแล้ว ฝ้ามันก็จะลดลงตามไปด้วย และที่สำคัญในสารสกัดชะเอมเทศตรงนี้เนี่ยปลอดภัยเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายไม่มีผลข้างเคียงค่ะ วันนี้เราก็จะแนะนำตรงนี้ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเกดอยากแนะนำเลยตัวเซรั่มตัวนี้นะคะของเราเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYมีสารสกัดชะเอมเทศอยู่ในนี้ด้วย บวกรวมกับสารสกัดอีก 9 ชนิดที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำเปล่งปลั่งขึ้น แล้วก็ลดอาการแสบแดงแสบกล้าน ใช้เช้าเย็นได้ผลดีมากๆ รีวิวจากลูกค้าเยอะมากๆ ใช้แค่เช้าเย็นนะคะ ร่วมกับการกันแดดด้วย BB กันแดด KETHY SPF 50 และก็สบู่ค่ะ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ กับเซตนี้ชุดนี้ในการดูแลฝ้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ